มาดูทองกันหน่อยฮะท่านผู้ชมฮะจะว่าไปทองปีนี้เนี่ยก็ร้อนแรงเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
แพงเหมือนกันครับท่านผู้ชมฮะแต่ว่าร้านทองร้านหนึ่งที่หาดใหญ่เขาบอกว่าขายดีมาตั้งแต่ปลายปีก่อนแล้วนะฮะ
อืม ค่ะ
บรรยากาศเนี่ยฮะร้านทองสุวรรณศิลป์2อยู่ที่ถนนธรรมนูญวิถีหาดใหญ่สงขลานะครับเจ้าของร้านบอกว่าลูกค้าเริ่มมาซื้อกันอีกแล้วนะฮะแล้วก็ไม่มีทีท่าว่าจะลดลงด้วย นะคือราคาทองเนี่ยก็ทรงๆอยู่นะ 28,000
20,000 ปลายๆอะนะคะ
แล้วก็มาตอนนี้ก็ 20,000 เกือบ 29,000 อาจจะมีวันเนี้ยนะฮะที่ราคาทองตลาดโลกอาจจะดิ่งลงหน่อยนะฮะก็ราคาก็จะขึ้นลงแบบนี้ นะแต่ว่าคนเนี่ยเขาก็เริ่มทยอยมาซื้อเพื่อใช้ในช่วงตรุษจีนกันครับ เจ้าของร้านเนี่ยนะฮะ คุณเริงชัยวิริยกุลประธานชมรมร้านทองหาดใหญ่บอกว่าบรรยากาศการออกมาซื้อทอง เริ่มคึกคักแล้วนะฮะตั้งแต่สิ้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ส่วนใหญ่ซื้อเป็นทองรูปพรรณก็เอาไปใส่กันนี่แหละฮะแต่มีบางส่วนนะฮะซื้อทองคำเป็นกรัมนำไปเป็นของขวัญในช่วงเทศกาลต่างๆราคาทองเนี่ยก็ขึ้นขึ้นลงลงแต่ก็ไม่ได้ สวิงอะไรมากนักนะฮะ นอกจากนี้ฮะทางร้านวางกลยุทธ์นำสินค้าที่แปลกใหม่แล้วก็ราคาเข้าถึงได้มาเป็นทางเลือก ราคาเนี่ยอาจจะไม่สูงเพราะว่าน้ำหนักทองเนี่ยน้อย แต่เวลาให้เนี่ย ได้ชื่อว่าให้ทองอ่ะ
ค่ะ
มันดูดีอ่ะนะฮะ
อืม
อย่างเช่นนะพวงกุญแจหรือทองคำเม็ดน้ำหนัก 0.5 กรัม 0.5 กรัมนี่แบบบางเฉียบเลยนะฮะ
ค่ะ
เรียกว่าจะเป็นแผ่นเลยดีกว่านะฮะ1 กรัมนี่ก็มีเหมือนกันนะฮะแล้วก็ใส่ในขวดโหลขนาดเล็ก หรือจะมีทองแท่งขนาดกรัมที่ตั้งแต่ 0.1 0.3 0.6 กรัม ก็เรียกว่า ช่างตีทองเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาก็เก่งนะฮะ
ค่ะ
ทองเล็กๆเนี่ยก็ตีออกมาได้หรือไม่ก็ใส่เครื่องทำออกมาได้เหมือนกัน
อืม
ก็ถือว่าเป็นทางเลือกให้กับคนซื้อเนี่ยฮะเห็นไหมเป็นพวงกุญแจแล้วข้างในเป็นทองนี่ก็มีคือเดี๋ยวนี้ร้านทองนี่ของเขาเยอะมากดูเลยฮะ
น่ารักมากค่ะดูเป็นของชำร่วยแบบนี้
อยู่ในขวดโหลนั่นทองจริงๆนะฮะ
ค่ะ เหมือนเป็นเหรียญบางๆ เล็ก ๆ อยู่ในขวดอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับส่วนใหญ่คนซื้อเนี่ย เอาไปให้เสร็จก็ส่วนใหญ่เก็บกันนะฮะแต่จริงๆเนี่ย ถ้าเก็บเยอะๆรวมเอาไปขายก็ได้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมฮะ ซึ่งสถานการณ์โควิดแบบนี้เนี่ยทางเจ้าของร้านก็มองว่าราคาทองก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะปรับลดลงนะฮะแต่หากเก็บเป็นเงินสดก็เก็บได้ยากแต่เปลี่ยนจากเงินเป็นทองสามารถนำมาขายได้ใช้ในยามจำเป็นอันนี้มุมมองของเจ้าของร้านทองเขาก็มองแบบนี้
ค่ะ